11-20 ตุลาคมโหคนกำลังเดินเข้าเลยค่ะตอนนี้เพื่อนๆ กะเพราควันฉุย
20 บาทจ้าอะไรจ้าพี่เอาอันนี้หนึ่งนี่หนึ่งแล้วก็อันนั้นหนึ่งไข่ต้มไข่ดาว
250 300 กว่าบาทปูใหญ่ๆ โลละ100นะคะกลิ่นอบอวนอยู่ตรงนี้ มุมผลไม้นะคะตรงนี้นี่โลละ100 120โอ้โหองุ่นทิชชู่ลิตรหมด ทิชชู่หมดนะคะมาแบกไกลนิดนึง นี่ชนะเลิศนะคะที่1แข่งตำส้มตำ หอมมากอะ
โอ้สั่งไว้ดิจะได้ทำไปให้ เอาไหนลอง มันมาแต่ละรอบแต่ละถุงไม่เหมือนกันเลย
บ้านผีสิงด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้นะคะริทอยู่ที่ MRT บางซ่อนค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเมื่อเช้านี้ริทมาอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนดูคลิปนะคะก่อนหน้านี้ ริทพาไปตลาดคงอุดมซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะตรงนิ้วริทนี่เป็นตลาดบางซ่อนค่ะตลาดเย็นนะคะคนคึกคักมากเพื่อนๆแล้วก็ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวงานคล้ายๆงานถนนคนเดินนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้ามานะคะเราเห็นป้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ งานจัดถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ค่ะ เดี๋ยวชี้จุดนิดนึงนะคะตรงนี้คือถนนกรุงเทพนนทบุรีค่ะเป็นจุดตัดนะคะระหว่างรถไฟฟ้า MRT บางซ่อน นะคะสีม่วงแล้วก็สีแดงนะคะทางนี้ตอนเย็นตรงตลาดที่เมื่อเช้าริบมาตลาดคงอุดมนะคะเหมือนจะมีฟู้ดทรัคเลยอ่ะเพื่อนๆ ถ้าหากเราตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะก็จะมีสี่แยกอะค่ะเป็นวงสว่างนะคะ เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปนนทบุรีได้ แหมดูบรรยากาศหน้างาน โอ้สวยนะ ไปค่ะไป ทางฝั่งขวามือนะคะจะเป็นร้านที่เขาขายประจำอยู่แล้วนะคะ จัดแนวคาวบอย บรรยากาศดีจัง กระเป๋านะคะ รอบที่แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะอร่อย ชามใหญ่มาก มีให้ชิมด้วยอ่ะ ชาด้วย ไข่ค่ะเพื่อนๆนี่ ไข่ไก่เบอร์2แผงละ130นะคะ มีไข่เป็ดด้วย เบอร์3 125นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ค่ะเขาให้หยิบผักเอง
ของใช้เชิญเลยครับที่งานช็อปชิมชิวถนนคนเดินรื่นรมย์ชมตลาดครั้งที่ 2
ช็อปชิมชิวนะคะ พี่ๆข้างในนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันนะคะได้กลิ่นไก่ย่างมาแล้วแล้วก็ควันขโมงไปหมดเลยนะด้านใน
ชิมชิวถนนคนเดิน
เกงยีนนะคะ330
ของกินของใช้ของฝากมากมายอาหารอร่อย
วัยรุ่นเยอะนะเพื่อนๆ
พื้นที่แจกฟรีคูปองเงินสดมูลค่า
มาล่าค่ะ มาล่าบางซื่อนะคะ ต้นคัน มีธนาชาใต้มาด้วย ขนมจาก8 ริ้วมัดละ30พี่ๆ นี่น่ารักนะ รถไฟสายสีแดงนะคะที่วิ่งอยู่ แก้วละ35 50นะคะ ชาค่ะชาใต้กินตอนนี้นี่สุดๆเลยนะเพื่อนๆบรรยากาศด้านหน้านะคะก่อนเดินเข้าไป 11-20 ตุลาคมนู่นพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์นะคะ สู้แสงไฟไม่ได้นะตอนนี้ ทำใจก่อนเดินเข้า ไปค่ะอันนี้นี่เจนานี่เจ้าอร่อยเลยที่ควันฉุยๆนี่แหละ นี่แหละเจ้านี้เพื่อนๆไก่ย่างบางปานนะคะเนี่ย สุดๆอ่ะอร่อยมาก ดูจากควันก็รู้แล้วนะ เอา ทีละฝั่งนะคะ คนแน่นสุดๆ ไก่ทอดพอเพียงค่ะนี่25 บาทนะคะ ไก่ทอดพอเพียงตอนนี้ก็มีอยู่ที่วัดสุนทรธรรมทานด้วยนะคะ ปลาหมึกนะคะ เอาทีละฝั่งค่ะ ของกินเยอะมาก หอย โชคอำนวยโชคอำนวยซูชิค่ะ ปูนานะคะ ยำตัวละ10มีชนะเลิศนะคะที่1แข่งตำส้มตำ หอมมากอะ ดูบรรยากาศสักรอบหนึ่ง แน่นๆ ไส้อ่อน มีไส้ทอดนะคะ ผลไม้นะคะเดี๋ยวขากลับอีกฝั่งหนึ่งนะ ปลาไข่ โอเคเป็ดย่าง โอ้โหคนกำลังเดินเข้าเลยค่ะตอนนี้เพื่อนๆ ช่วงนี้คนกำลังกระจายรายได้นะพี่ๆ ไปไหนก็คึกคัก เจ๊เอ๋
แล้วไม่สั่งไว้เราเมื่อกี้ในรอบเมื่อกี้ใหญ่มากเลยไก่ ไม่เราตัวเองเอารหัสไอดีตัวเองไปไหนเราก็ไม่รู้ โอ้สั่งไว้ดิจะได้ทำไว้ให้ มันมาแต่ละรอบแต่ละถุงไม่เหมือนกันเลย
นกกระทาหัน ซ้ายมือสามารถนั่งทานได้ค่ะ ถุงหอมนะคะ
นะคะบริเวณด้านหน้าสาขาของเราแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะคะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แล้ว ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรให้ยุ่งยาก 15 นาทีคือรู้ผลนะคะ เรากล้าการันตีเลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราราคาถูกที่สุด ใครที่บอกว่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะจากทางสยามชัยโกนะคะเรา
ชุดเครื่องนอนนะคะ ผ้าเช็ดตัว
จะคืนส่วนต่างให้เลยนะ คุณสามารถเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทางสยามชัยได้เลยได้ไฟฟ้าโทรศัพท์
ระยะทางประมาณคิดกะเอาประมาณ 200 เมตร 300 เมตรได้อะเพื่อนๆ เสื้อผ้า
ราคาเดียวไม่มีราคาขาย10 บาททุกอย่างทุกชิ้นทุกแพ็คทุกห่อเราขายเพียง10 บาท10 บาทเท่านั้นเลือกดูเลือกชมจับดูกันได้เลือกกันได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่า
บ้านผีสิงด้วย
ริมแม่น้ำใหญ่ อันเป็นสายเลือดแห่งชีวิตวิญญาณของพวกเขาแห่งนี้
วนกลับนะคะ เราไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เดินดูก่อนแล้วค่อยมาให้
ดูหากเรามาเลือกดูกันได้บนสินค้าราคาถูกๆราคาดีของดีมีคุณภาพ
10 บาทค่ะเพื่อนๆ10 บาททุกอย่าง
บาทเท่านั้น อยากให้ท่านมาเลือกดูเลือกชมนะครับในส่วนของกระแสเสียงมาเลยครับนี่คือเสียงจากหน่วยบริการจำหน่ายสินค้าเคลื่อนที่นำสินค้าที่ราคาถูกๆ10 บาทราคาเดียวไม่มีราคาอื่นไม่ได้โกหกนะครับของทุกอย่างภายในร้านเราขาย10 บาท
ทิชชู่100
ได้เลยนะครับของใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือน
ทิชชู่ลิตรหมด ทิชชู่หมดนะคะมาแบกไกลนิดนึง มี 4 ห่อนะคะห่อละ230แผ่น100 บาท เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี ก็ตกห่อละ25 บาทนะคะ
บริการ
นี่ตรงนี้นะคะเป็นจุดนั่งทาน
เปิดบริการ ข้าวมากับร้าน
บรรยากาศไอ้นี่มาก
มาแล้ว
คึกคักมากนะคะที่เนี่ย
เพราะอาหารสดสะอาดอร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยร้านพีหมูกระทะเรากล้ายืนยันรับประกันการันตีความอร่อยประสบการณ์มากกว่า
ถุงน้ำหอมเขากลิ่นหอมสะอาดมากอะค่ะ
ร้านพี
ใช้ทนอยู่นะคะหลายอาทิตย์อยู่นะ
กระทะอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆไม่ลงอร่อยแล้วบอกต่อวันนี้มาเปิดบริการให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะ
ราคาไม่แพงด้วย
สองรสชาติของ
ปังเวอร์นะคะมาอยู่ตรงนี้
ไม่มี ที่บอกว่า
เมื่อกี้เห็นมีขนม ทาร์ตนะคะ ทาร์ตไข่ โอ้ยเนี่ยนะตรงจุดเนี้ยค่ะคนเยอะ กะเพราฝั่งหนึ่งหอยฝั่งหนึ่งนะคะ กลิ่นขโมงโฉงเฉงไปหมดเลยตรงนี้ เข้าไม่ได้เลยพี่ๆหมึกย่างแซ่บก็มี นี่ กะเพราควันฉุย
20 บาทจ้าอะไรจ้าพี่เอาอันนี้หนึ่งนี่หนึ่งแล้วก็อันนั้นหนึ่งไข่ต้มไข่ดาวจ้า
ร้านนี้ทำน่ากินมากสามใบเถากะเพราแซ่บนะคะ ปลาหมึก คนติด ยำนะคะ นู่นทุเรียนอยู่ข้างนอกค่ะ โลละ100นะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดู มุมผลไม้นะคะ ตรงนี้ โลละ100 120โอ้โหองุ่น ไร้เมล็ด USA องุ่นไซมัสคัสนะคะ
ร้อยเดียวจ้าไรเม็ดร้อยเดียวสดใหม่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะอะเพื่อนๆทาร์ตไข่พระนครนะคะ มาอยู่ข้างหลังเขาแล้ว นี่ไงทุเรียนเพื่อนๆ โห250 300กว่าบาท คู่ใหญ่ๆ โลละ100นะคะกลิ่นอบอวนอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงตู้ไฟต้องขยับหนีกัน หวานมันนะคะ สุดๆเลย อยู่ทางโซนด้านนอกค่ะ ถ้าไม่ไปเบียดกับใครเขานะคะ จะมาซื้อทุเรียนเฉยๆก็เดินมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ริมข้างนอกเนี้ย มีจำปาดะด้วยค่ะ กิโลละ80หอมมาก ก๋วยเตี๋ยว องุ่น ข้าวหมกไก่นะคะ ไก่ทอดเกาหลี ยำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เป็ดนะคะ เป็ดพะโล้ค่ะ ปากทางเข้าแล้วนะ หมุนมาทางนี้นิดนึงนะคะ ไก่ ร้านแรกกับร้านสุดท้ายที่ลิศจะซื้อ มีหอยจ้อด้วย
ร้อนๆเลยจ้า
60 บาท เอามาจ่ายตรง 60 นะพี่ๆ ขอบคุณค่ะ รอทีนี้รอแล้ว
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ได้ไก่ย่างบางตาลกลับบ้านนะคะพี่ๆ เจ้านี้อร่อยเจ๊นาเนี่ย เอาละค่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วเราก็ปิดคลิปกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ตามกันมาเที่ยวนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิซสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ